ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมา test ไมค์โดยการอัดคลิปวิดีโอนะฮะ เกม Dead Space 2 ฮะ ตอนนี้อยู่บนฉากรถไฟฮะ รถไฟฟ้า BTS ฮะ Chapter 2 นั่นเอง อันนี้จะไปสยามครับ ใครวิ่งมาหาผมไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวขอจัดการกันแล้วกันฮะ เดี๋ยวนี้มีแขก โอ้ย รถ BTS เน่าหมดฮะ เลยครับ ในคอมม็อบ นะครับ หน้าไหนจะมาอีกนะฮะ เรียงหน้าเข้ามาได้ฮะ ไม่กลัวครับ นะครับ กองศพมาเหเมือฮะ นะครับ วิ่งต่อฮะ รถไฟ BTS ครับ มาฮะ อีกหนึ่งตัว อ๋อ เดี๋ยวพระเอกจะห่อครับ มันต้องข้ามรางฮะ ข้ามรถไฟ นี่มัน Dead Space หรือไอรอนแมนผมก็ยังไม่แน่ใจเลยนะฮะ ชุดก็เหมือน คล้ายๆเลยฮะ ไม่ถึงกับเหมือน นะครับ เหาะครับ เฮ้ย เฮ้ย อย่าครับ เกาะไว้ครับ เกาะไว้ เข้ามาใน BTS ได้ฮะ เข้าแบบไม่จ่ายตังค์ฮะ กรรม บางคนอาจจะเห็นตัวผมไม่ค่อยอึดนะครับ แต่ผมเล่นโหมดพีลอดครับ มันยากฮะ ตายง่าย อันนี้ผมไม่ค่อยได้ตั้งใจเล่นนะฮะ เทสใหม่ครับ เทสใหม่ นี่ครับ ถ้าผมเป็นพระเอกผมยอมตายฮะ เวรกรรมจริงๆ ทำไมมันแปลกๆยังไงไม่รู้ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับ frame rate ผม อุ้ย เจ็บครับ แปลกมากครับ เฮ้ย BTS เน่า กำครับสถานี พังครับ รถเสื้อแดงถล่มฮะ โอ้โห เสียดายนะครับไม่มีให้เราขึ้นแล้ว เอ้ย ถึง chapter 3นะครับ
What happened? I
เดี๋ยว ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับ การ test สำเร็จแล้วฮะ
How did you end up there?
ตะกี้ frame rate ตกเพราะอะไรไม่รู้ฟัน
Hang on.
นี่หรือเปล่าฮะ
This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
อ่ะ ครับ เดี๋ยวผมขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Time to make the signal again.
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
You're very important to them, Isaac. Hold tight.